สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มานั่งอยู่ในสวนปาล์มครับ นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของสวนครับว่าดูแลสวนปาล์มอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
ผมนายเกรียงศักดิ์ศรีรวัตร ตำบลบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทั้งหมดร้อยสามสิบต้น ตกประมาณ หกไร่กว่าๆนิดๆ
อืมนะครับประมาณหกไร่ร้อยสามสิบกว่าต้นเนาะ
ครับ
ที่เราเห็นนี่คือกำลังออกผลแล้ว
กำลังออกแล้ว
อ่านะครับสวยงามเลยครับเต็มทลายมากเลยนะครับอ่า เอ่อขออนุญาตถามก่อนเลยนะครับ ทราบมาว่าใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ในการดูแล
ใช่ครับใช่
อ่าใช้มานานยัง
ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ
โอ้ใช้เป็นปีแล้ว
ครับ
อ่านะครับตอนนี้ปาล์มอายุเท่าไหร่ละ
ประมาณอายุ สี่ย่าง ย่างเก้าสี่ปี
อืม
สี่ปี
ปาล์มพันธุ์นี้ออกผลผลิตเร็วใช่ไหม
ออกเร็วออกเร็ว
อ่าประมาณปีอ่าสองปีครึ่ง
สองสองปีครึ่งออกแล้ว
ก็ก็ออกแล้วแสดงว่าใช้มาปีกว่าเนี่ยเราก็มีผลผลิตมาโดยตลอด
ครับ ครับ
อ่าการเอาผลิตภัณฑ์กลุ่ม โฟร์ทรี ของเรามาใช้เนี่ยนะครับในส่วนของปาล์มเนี่ยมันมีการเพิ่ม ผลผลิตอย่างไรน้ำหนักอะไรอย่างไร
เท่าที่เห็นก็ ผลผลิต รู้สึกว่าตะลายจะใหญ่
อืม
ลูก ดกสมบูรณ์ ลายลูกจะเต็ม ไม่ไม่ แหว่ง ตะลายจะแน่น
อืม
เป็นลักษณะของพันธุ์ที่สมบูรณ์นั้นลักษณะแบบนี้
ครับน้ำหนักดีใช่ไหม
น้ำหนักดีครับดี
อ่ารอบล่าสุดที่เราแทงไปเนี่ยเราได้เท่าไหร่ร้อยสามสิบต้นเนี่ย
ร้อยสามสิบต้น รอบก่อนได้ อ่าหกร้อยกว่ากิโล
หกร้อยกว่ากิโลเกือบตัน
ครับเกือบตัน
เกือบตันถือว่าถือว่าใช้ได้ไหม
จะได้ครับถือว่าจะได้
อืมนะครับอ่า ก็อันนี้ก็เก็บผลผลิตอย่างต่อเนื่องเนาะช่วงนี้
ครับ
อ่าประมาณกี่วันเราแทงทีนึงพันเนี้ย
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันเลย
ครับ
โอ้ก็ถือว่าช่วงนี้ราคาดีด้วยเนาะ
ครับ
อ่าการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับอ่าทำให้การใส่ปุ๋ยอะไรของเราเนี่ยมากขึ้นหรือลดลงยังไง
อ่าปุ๋ยเมื่อก่อนปกติผมจะใส่ อ่า ต้นละ สองกิโลแต่เดี๋ยวนี้ผมมาลดเหลือกิโลเดียวเพราะผมใช้ตัวโฟรีเข้าไปช่วย
อ๋อ อ่ะก็แสดงว่าลดต้นทุนเนาะ
ใช่ครับ
อ่าจากใส่ปุ๋ยครั้งละสองกิโลเหลือหนึ่งกิโล
ครับ
ลดต้นทุนที่ครึ่งเลยอ่ะและที่สำคัญนะผลผลิตมาดีแบบนี้นะครับต่อเนื่องด้วยนะครับสุดยอดจริงๆอ่ะขอบคุณมากเลยครับที่ให้เรามา
ครับ
ดูนะครับในส่วนของสวนปาล์มที่มีผลผลิตนะครับออกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ